ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศแดดแจ่มแดดจ้ามากค่ะเพราะว่าช่วงนี้เข้าฤดูร้อนแล้วค่ะ ฤดูหนาวก็น่าจะหมดไปแล้วนะคะเพราะว่าร้อนมาสองสามวันแล้วค่ะ อากาศร้อนมากเลยค่ะ ค่ะผ้าเชิงริ้วตีนโยงค่ะเป็นยกดอกยี่สิบห้าตะกอนะคะ ค่ะพันสี่ไม่ขายวันนี้เทพันสองนะคะเททุนแล้วค่ะโยนแล้วค่ะราคาหนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะโยนค่ะ ค่ะราคาหนึ่งพันสองร้อยบาทรอบเทพิเศษนะคะเป็นยกขีดค่ะ ค่ะเป็นยกขีดลายไทยนะคะยี่สิบห้าตะกอนะคะเชิงริ้วตีนโยงนะคะเป็นสีออกสีแดงสดค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ ค่ะวันนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะรอบโอกาสดีนาทีทองนะคะหนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะเป็นสีแดงนะคะ ค่ะแดงสดแดงเลือดนกค่ะแต่ยกขีดลายค่ะเป็นยกขีดยี่สิบห้าตะกอนะคะ ค่ะเป็นลายไทยสวยงามมากค่ะ ค่ะราคาพิเศษนะคะวันนี้ค่ะหนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะราคาพิเศษนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นสีโอวัลตินนะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะสีโอวัลตินนะคะสวยนะคะแบบเรียบๆค่ะ ค่ะสวยแบบเรียบๆสง่างามมากค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะเป็นราคาพิเศษนะคะวันนี้นะคะโปรพิเศษค่ะ หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะถ้าคุณแม่ไม่โปรพิเศษแบบนี้ก็คุณแม่ไม่มีทุนนะคะ คุณแม่ต้นทุนน้อยค่ะเราต้องโปรนะคะ โปรแล้วก็ได้ทุนมาเราก็หมุนเวียนเอาแบบอื่นมานะคะ ค่ะหนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะเป็นสีโอวัลตินนะคะ ค่ะรอบนี้รอบพิเศษค่ะรอบเทพิเศษนะคะรอบโอกาสดีนาทีทองค่ะ ค่ะสีโอวัลตินค่ะสวยงามมากค่ะ ออกสีทูโทนสีนูดๆค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าสีโอวัลตินค่ะเชิงริ้วตีนโยงนะคะหนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ ค่ะยกขีดนะคะผ้ายกขีดนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นสีโอวัลตินนะคะสีเรียบๆค่ะ ค่ะหนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะเป็น เป็นรอบโอกาสดีนาทีทองค่ะรอบโปรพิเศษนะคะ ค่ะผืนนี้สีโอรสค่ะออกสีโอรสอ่อนๆนุดๆนะคะ ค่ะโอรสอ่อนค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะเป็นผ้ายกขีดยี่สิบห้าตะกอค่ะ ค่ะสีโอรสอ่อนค่ะ แบบสีอ่อนๆนุดๆนะคะสีอ่อนสีหวานๆอ่อนๆเย็นๆตานะคะ ค่ะหนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะเป็นเชิงริ้วตีนโยงค่ะ ค่ะผ้าพวกนี้ค่ะเป็นผ้ายกขีดค่ะ ค่ะยกขีดในตัวนะคะ ค่ะเป็นผ้ายี่ห้าตะกอค่ะตัวนี้ยกขีดดอกพิกุลค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทรอบพิเศษรอบโอกาสดีนาทีทองค่ะ ค่ะเป็นรอบพิเศษนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ค่ะผืนนี้สีเหลืองทองนะคะ ค่ะเป็นสีเหลืองทองค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะเป็นยกขีดนะคะผ้ายกขีดค่ะ ค่ะเป็นยกขีดลายค่ะลายลายไทยนะคะ สีเหลืองทองค่ะสวย สวยงามมากค่ะออร่ามากค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะรอบโอกาสดีนาทีทองนะคะ ค่ะรอบโปรพิเศษค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดการงานตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์นะคะตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าดูภาพรวมให้ดูติดตามคุณแม่ติดตามทางช่อง YouTube นะคะภาพรวมนะคะ ค่ะภาพนิ่งนี้ค่ะให้ติดตามคุณแม่ไอ ภาพนิ่งนี้ค่ะคุณแม่จะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์นะคะ ท่านไหนยังไม่ได้แอดไลน์เป็นเพื่อนกันกับคุณแม่นะคะ ค่ะคุณแม่จะ ค่ะรับเพื่อนนะคะให้แอดไลน์มานะคะ ถ้าทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้ค่ะ ค่ะมันจะได้ส่งภาพนิ่งให้ดูว่าตรงปกกันไหมท่านทักมาค่ะว่าโอเคกันไหมถ้าตรงปกกันโอเคกันคุณแม่ก็ ค่ะส่งหมายเลขบัญชีให้ท่านนะคะเพราะว่าคุณแม่ตอบลูกค้านี้ ทางไลน์แล้วก็ไม่รับปลายทางนะคะค่ะรับโอนอย่างเดียวค่ะโอนแล้วก็ส่งของนะคะส่งทุกวันค่ะส่งของทุกวันบ้านของคุณแม่ส่งของทุกวันนะคะไม่ต้องกลัวว่าของจะไม่ถึงมือนะคะ ค่ะคุณแม่รับผิดชอบทุกอย่างค่ะ ท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ